เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพนะครับผมชลธานีเชื้อน้อยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับลำปางเขตสามพรรคประชาชนนะครับก็ขอตั้งนะครับกระทู้ผ่านท่านประธานนะครับไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับท่านพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาคนะครับขอสไลด์ด้วยครับ สไลด์ต่อไปเชิญเลยครับ ด้วยประชาชนนะครับบ้านเวียงหงล้านนาหมู่สิบสองนะครับตำบลแม่เมาะอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางได้ดำเนินการอพยพจากพื้นที่ดั้งเดิมมาอาศัยในพื้นที่ปัจจุบันนะครับตามมติคณะรัฐมนตรีวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับนับเป็นการอพยพครั้งที่ห้านะครับจนถึงปัจจุบันเป็นเวลาล่วงเลยกว่าสองทศวรรษนะครับประชาชนบ้านเวียงหงล้านนายังไม่ได้รับเอกสารสิทธิ์ในที่ดินนะครับแล้วก็มีสถานะคล้ายกับผู้บุกรุกพื้นที่ป่านะครับเนื่องจากพื้นที่ตั้งของหมู่บ้านที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยดำเนินการจัดสรรพื้นที่ให้แก่ประชาชนนั้นนะครับอยู่ในพื้นที่ที่การไฟฟ้านะครับเช่าจากกรมป่าไม้นะครับเป็นเวลาสามสิบปีและปัจจุบันหมดสัญญาเช่านะครับจึงคืนพื้นที่ให้กับกรมป่าไม้ซึ่งพื้นที่นี้ในปัจจุบันเป็นป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่เมาะภายใต้ความรับผิดชอบของกรมป่าไม้ครับสไลด์ถัดไปครับผู้แทนภาคประชาชนนะครับของบ้านเวียงหงล้านนาจึงได้ยื่นเรื่องนะครับไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งรัดการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับในส่วนของความคืบหน้ามีการดำเนินงานตามลำดับอาทิเช่นนะครับที่ทำการปกครองจังหวัดลำปางนะครับมีคำสั่งจังหวัดลำปางที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์แปดทับสองห้าหกหก แต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาเพิกถอนนะครับพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติบางส่วนกรณีแก้ไขปัญหาการออกเอกสารสิทธิ์ในพื้นที่รองรับการอพยพของประชาชนบ้านเวียงหงล้านนาที่มีสัดส่วนมาจากตัวแทนหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นตลอดจนแกนนำภาคประชาชนนะครับโดยใช้กรณีเทียบเคียงกับบ้านใหม่ฉลองราชที่มีมติครม.รองรับให้ออกโฉนดเพราะเป็นกรณีเดียวกันแต่ไม่มีมติครม.รองรับเหมือนบ้านบ้านใหม่ฉลองราชนะครับซึ่งกรณีบ้านใหม่ฉลองราชนั้นกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้รับไปดำเนินการต่อแล้วโดยกรณีของบ้านเวียงหงล้านนาจึงดำเนินการนะครับตามกรอบคล้ายกับบ้านใหม่ฉลองราชไปพางก่อนนะครับมีความคืบหน้าตามลำดับนะครับสไลด์ถัดไปครับโดยสำนักการนะฮะจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สามลำปางได้ดำเนินการสำรวจรังวัดและตรวจสอบการถือครองที่ดินในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติปรากฏข้อมูลเป็นพื้นที่ของประชาชนบ้านเวียงหงล้านนาจำนวนสามร้อยสี่สิบเอ็ดแปลงขอบเขตพื้นที่ของการเพิกถอนเนื้อที่สี่ร้อยแปดสิบห้าไร่นะครับและล่าสุดในวันที่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคณะกรรมการพิจารณาชุดดังกล่าวนะครับมีมติสรุปความเห็นนะครับของคณะกรรมการรายงานต่อผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเห็นชอบให้ดำเนินการเพิกถอนป่าสงวนแห่งชาติและการออกเอกสารสิทธิ์หรือโฉนดที่ดินให้กับประชาชนบ้านเวียงหงล้านนานะครับแล้วก็เห็นควรนะครับขอความอนุเคราะห์นะครับให้กระทรวงพลังงานเป็นผู้นำเสนอเรื่องนะครับเข้าคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณานะครับสไลด์ถัดไปครับ ในส่วนของคณะกรรมการที่ดินนะครับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎรนะครับได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องดังกล่าวจนคณะกรรมาธิการที่ดินนะครับมีข้อเสนอแนะต่อนายกรัฐมนตรีนะครับตามหนังสือด่วนที่สุดที่สผศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า จุด ศูนย์ สาม ทับ หนึ่ง สอง หก เจ็ด หก เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับและให้พิจารณาและทำหนังสือต่อท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับตามหนังสือที่สผศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า จุด ศูนย์ สาม ทับ หนึ่ง สอง หก เจ็ด เจ็ดและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมกระทรวงมหาดไทยเร่งรัดแก้ไขปัญหาผลกระทบต่อประชาชนที่เกิดขึ้นและให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำเสนอปัญหากระบวนการเพิกถอนป่าสงวนแห่งชาติเพื่อดำเนินการออกเอกสารสิทธิที่ดินให้แก่ประชาชนบ้านเวียงหงล้านนาที่เสียสละพื้นที่ดั้งเดิมนะครับให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยสามารถดำเนินกิจการผลิตไฟฟ้าเพื่อหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจและสังคมไทยนะครับสไลด์ถัดไปครับเนื่องจากเรื่องดังกล่าวนะครับยังไม่มีความคืบหน้านะครับประชาชนในพื้นที่รอคอยรอแล้วรอเล่านะครับช่วงเวลาของหลายรัฐบาลที่ผ่านมา ประชาชนยิ่งทวีความกังวลเกิดขึ้นครับเนื่องจากผลกระทบในทุกวันที่เกิดขึ้นต่อประชาชนไม่ว่าจะเป็นการเข้าถึงโอกาสทางเศรษฐกิจการทำธุรกรรมทางการเงินความไม่มั่นคงต่อการสร้างสิ่งปลูกสร้างหรือที่อยู่อาศัยการพัฒนาสาธารณูปโภคจากองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นหรือส่วนราชการที่ไม่สามารถดำเนินการได้จึงมีความเสี่ยงต่อการถูกดำเนินคดีในฐานบุกรุกพื้นที่ป่าเป็นต้นนะครับและเกิดการตั้งคำถามจากภาคประชาชนนะครับว่าภายหลังมีข้อเสนอแนะและมติจากที่ประชุมในคณะกรรมการชุดต่างๆนะครับรัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะครับจะมีนโยบายในการดำเนินการแก้ไขปัญหาเพื่อประชาชนบ้านเวียงหงล้านนาตำบลแม่เมาะอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางอย่างไรนะครับจึงขอเรียนถามนะครับผ่านท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีนะครับว่าเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีจะรับทบทวนเรื่องดังกล่าวนี้อีกครั้งเพื่อช่วยให้การออกเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดที่ดินให้กับประชาชนผู้อพยพบ้านเวียงหงล้านนาหมู่สิบสองตำบลแม่เมาะอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางมีความคืบหน้าและเกิดผลในทางปฏิบัติสู่การคืนสิทธิ์ในที่ดินให้กับประชาชนครับขอบคุณครับ
ครับขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานครับ
กราบเรียน ท่าน ประธานที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ผมพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน วันนี้ผมได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรให้มาตอบ กระทู้ถามของท่านสมาชิกในประเด็นเรื่อง การ อพยพ ประชาชนในอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางในพื้นที่ที่ท่านได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ ผมขออนุญาต กราบเรียนผ่านท่านประธานประการที่หนึ่งนะครับในกรณีเรื่องนี้ท่านนายกให้ความสำคัญ แล้วก็ได้สอบถามผมมาเป็นระยะแม้ท่านได้เข้ามา รับตำแหน่งไม่นานนี้แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต่อเนื่องมาตั้งแต่หลายรัฐบาล นะครับในรัฐบาลก่อนหน้านี้คือรัฐบาลของท่านเศรษฐาทวีสินเนี่ยก็มีเรื่องนี้เช่นเดียวกัน อันดับแรกผมคิดว่าเราต้องทำความเข้าใจในข้อเท็จจริงกันก่อนนะครับ ผมเองก็เข้ามารับตำแหน่งเมื่อปีหกหกกันยาหกหก แต่กรณีที่ท่านสมาชิกถามเรื่องนี้ เรื่องมันเริ่มเกิดมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ไม่ใช่เพิ่งเกิดเมื่อปีหกหกที่ท่านกล่าวเมื่อสักครู่ว่ามีการประชุมมีการตั้งคณะกรรมการของท่านผู้ว่าการจังหวัดเมื่อปีหกหกนะครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่นู่นเลยครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นู่น ตั้งแต่ตอนที่ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือเรียกกันสั้นๆว่ากฟผ.เนี่ยนะครับ จะเข้าไปใช้พื้นที่ ทำเหมือง ถ่านหิน เพื่อเอามาเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง ก็ปรากฏว่าในตอนเริ่มต้นที่ผมกราบเรียนท่านประธานผ่านไปว่ามันเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงปีนั้นเนี่ย ตอนเริ่มต้นเนี่ยทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเองเนี่ยเขาต้องการพื้นที่ เมื่อที่ที่ท่านเมื่อสักครู่ท่านท่านสมาชิกกล่าวบอกว่าราษฎรที่เสียสละพื้นที่ให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตอันนั้นคือกลุ่มนั้นนะครับ กลุ่มเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อันนั้นน่ะเขาเสียสละพื้นที่ให้ เพราะกฟผ.ต้องการเข้าไปใช้ เพราะฉะนั้นในพี่น้องประชาชนในกลุ่มแรก ก็ได้รับการอพยพเคลื่อนย้ายมาอยู่ตรงพื้นที่ที่ท่าน กล่าวถึงตรงนี้เช่นเดียวกัน พื้นที่เท่าที่ผมทราบรายงานมาก็ประมาณแปดร้อยไร่ และเนื่องจากว่าเขาได้เสียสละพื้นที่เขาให้กับทางกฟผ.เพื่อใช้เป็นทำเหมืองเนี่ยก็เลยต้องตอบแทนที่ดิน ออกเอกสารสิทธิ์ในพื้นที่ใหม่ให้กับเขา เพราะว่าที่แปลงเดิมที่เขาเคยมีเอกสารสิทธิ์หรือครอบครองอยู่น่ะต้องยกให้กฟผ.ทั้งหมดเพื่อไปทำเหมือง อันนี้ก็เลยเป็นการชดเชยตอบแทนให้อันนี้ก็เลยเป็นมติครม.ครั้งแรก นะครับ เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนในการอพยพสี่ครั้งแรก ได้รับสิทธิในที่ดินไป ทีนี้ต่อมาหลังจากจากช่วงสี่ครั้งแรกเนี่ย ก็มาต่ออีกสามครั้งครับ เป็นครั้งที่ห้าครั้งที่หกและก็ครั้งที่เจ็ด สามครั้งหลังเนี่ย ไม่มีการเสียสละที่ดินให้กับกฟผ.นะครับ เพราะว่ากฟผ.เนี่ยเขาใช้ที่ดินในสี่ครั้งแรกไปเรียบร้อยแล้ว แต่สามครั้งหลังเนี่ยเป็นเรื่องของพี่น้องประชาชนที่บอกว่าได้รับผลกระทบ จากการทำเหมือง ก็เลยอยากจะขอย้ายที่เพราะว่าบอกว่าที่ที่อยู่เดิมเนี่ยเขาได้รับผลกระทบ วันนี้เนี่ยประเด็นที่ท่านสมาชิกถามเนี่ยเป็นการ อพยพครั้งที่ห้า ส่วนครั้งที่หกครั้งที่เจ็ดเนี่ยก็ในทำนองเดียวกัน ในครั้งที่ห้าเนี่ย ข้อเท็จจริงที่ผมกราบเรียนไปว่า เขาไม่ได้มาเสียสละที่ให้กับกฟผ.แต่เขาขอย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งเพื่อให้พ้นจากผลกระทบ ด้วยเหตุตรงนี้ครับ เลยเป็นประเด็นว่ามติครม.ที่ออกมาใช้สำหรับครั้งที่ห้าที่ว่านี้เมื่อเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่เนี่ย จึงไม่ได้มีกำหนดว่าให้ออกเอกสารสิทธิ์ในที่แปลงใหม่ให้ เพราะว่าที่แปลงเดิมที่เขายังอยู่เขายังเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินทุกอย่างที่เคยมีเอกสารสิทธิ์ยังอยู่ตรงนั้น เพียงแต่ว่าได้รับผลกระทบ ก็เลยให้ย้ายมาอยู่ตรงนี้ได้ แต่ให้ยังทำกินและมีสิทธิ์ในที่ดินแปลงเดิม ที่ถ้าผม เข้าใจว่าคือบ้านหางหุง นะครับ แล้วก็ย้ายมาอยู่ตรงบ้านเวียงหงล้านนาตรงนี้ ตรงนี้เป็นพื้นที่ใหม่ เพราะฉะนั้นครั้งที่ห้าที่ว่านี้ ทางราษฎรกลุ่มนี้เขายังคงมีที่ดินที่เดิมไม่ได้ยกให้กฟผ.ประเด็นก็คือว่า ถ้าเราให้กรรมสิทธิ์ในส่วนที่เขาย้ายมาอยู่ใหม่นี้ให้เอกสารสิทธิ์ก็แปลว่าเขาก็จะได้สิทธิเพิ่มขึ้นมาพูดง่ายๆได้ที่ดินเพิ่ม ก็จะมีการแตกต่างกับกลุ่มที่หนึ่งถึงครั้งที่หนึ่งถึงครั้งที่สี่ซึ่งอันนั้นเขาต้องเสียสละที่ดินให้ จึงต้องได้ที่ดินใหม่แทน แต่กรณีนี้ที่ดินเดิมยังอยู่กับราษฎร เพียงแต่ให้ย้ายที่มาอยู่ตรงนี้ด้วยเหตุอย่างนี้ครับมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่เมื่อเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่จึงไม่ได้กำหนดให้ออกเอกสารสิทธิ์ให้ราษฎรกลุ่มนี้ อันนี้ท่านต้องเข้าใจปฐมบทของความเป็นมาก่อน เพราะว่าเขาไม่สามารถจะออกให้ได้เนื่องจากราษฎรกลุ่มนี้ไม่ได้ยกที่ดินมาให้กฟผ.เหมือนกลุ่มที่ครั้งที่หนึ่งถึงครั้งที่สี่ แต่ว่าเมื่อ ขนเมื่อย้ายไปแล้วเนี่ยก็ค่อยๆเริ่มเกิดปัญหา นะครับต่อมาก็เกิดครั้งที่หกครั้งที่เจ็ดตามมาอีก ในครั้งที่หกถ้าผมจำไม่ผิดก็คือครั้งที่หกเนี่ยลักษณะคล้ายๆครั้งที่ห้า เพียงแต่ว่ามติครั้งที่หกเนี่ยให้ออกเอกสารสิทธิ์ให้ ทำไมเพราะราษฎรกลุ่มที่ย้ายมา ทำนองเดียวกันเนี่ยเนื่องจากได้รับผลกระทบนะไม่ได้ยกที่ดินให้กฟผ.เขายินดีที่จะ คืนที่เดิมของเขาที่ที่เดิมให้กับหลวง ประมาณคนละหนึ่งไร่เพื่อแลกกับที่ใหม่ที่จะได้ตรงนี้ เพราะฉะนั้น มติคณะรัฐมนตรีที่ใช้กับครั้งที่หกเนี่ยจึงให้เอกสารสิทธิ์ เพราะจะได้เอกสารสิทธิ์คืนจากพี่น้องประชาชนในที่เดิมที่เขาย้ายออกมา ต่างจากครั้งที่ห้าที่ท่านถามท่านต้องเข้าใจข้อเท็จจริงตรงนี้ก่อน อันนี้คือประเด็นหลักนะครับครั้งที่เจ็ดก็ทำนองเดียวกันซึ่งอยู่ระหว่างการดำเนินการ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นปัญหาอย่างนี้เนี่ยก็เลย มติคณะรัฐมนตรีที่ใช้กับครั้งที่ห้าที่ท่านสอบถามเนี่ยจึงไม่มีเรื่องการให้เอกสารสิทธิ์ แต่อย่างที่ท่านบอกครับมันผ่านมาสองทศวรรษ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันไม่จบ แต่ก็ยังไม่จบจริงๆสองทศวรรษเนี่ยผมก็ไม่ทราบผมเข้าใจว่า คนที่เริ่มต้นในกลุ่มที่อพยพกันเมื่อครั้งที่ห้าตอนเริ่มต้นเลยเนี่ยนะครับ วันนี้ก็ คงจะอาจบางคนก็อาจจะมีลูกหลานมารับช่วงก็ได้ ก็เลยเริ่มเริ่มมีปัญหาว่าอยากจะได้เอกสารสิทธิ์ เหมือนกับครั้งที่หนึ่งถึงครั้งที่สี่และครั้งที่หก ตรงนี้ครับที่เป็นประเด็นว่าจะให้ได้ไหม นะเพราะว่า ครั้งที่ครั้งที่สี่ไอ้ครั้งที่หนึ่งถึงครั้งที่สี่เนี่ย เราเข้าไปใช้พื้นที่เขาเอาที่ดินเข้ามาก็เลยต้องหาที่ดินแปลงใหม่ให้ ครั้งที่ห้าเนี่ยไม่ได้ใช้ ไม่ได้ไม่ได้ใช้เลย เพียงแต่เห็นใจราษฎรที่ได้รับผลกระทบ ก็ย้ายออกมาให้คณะรัฐมนตรีก็มีมติให้ช่วยเหลือในรูปแบบอื่นมติธันวาคมสี่สี่แต่ไม่มีเรื่องให้เอกสารสิทธิ์เพราะเขาไม่ได้ให้ที่ดินมาให้กับกฟผ.นะครับอันนี้ท่านต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน แต่เมื่อมีการเรียกร้องต่อกันมาเรื่อยๆเนี่ยยังไม่จบ ในมติคณะรัฐมนตรีปี สี่สี่ที่ท่านอ้างอิงถึงเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้ด้วยเนี่ยในนั้นท่านก็จะเห็นว่ามีการตั้งคณะกรรมการ ซึ่งในช่วงวันนั้นนะครับกระทรวงพลังงานเนี่ยยังไม่มีนะครับ กระทรวงพลังงานตั้งปีสี่ห้า นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนั้นเนี่ยกฟผ.เนี่ย ขึ้นอยู่กับสำนักนายกรัฐมนตรี แล้วก็มีท่านท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นผู้กำกับดูแลรับผิดชอบไม่ใช่รัฐมนตรีพลังงานเพราะวันนั้นยังไม่มีกระทรวงพลังงาน ต่อมาเมื่อมีกระทรวงพลังงานและกฟผ.ย้ายมาสังกัดกับกระทรวงพลังงานตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เรื่องเหล่านี้ถึงได้ถูกโอนมาอยู่ภายใต้ในเรื่องของกระทรวงพลังงาน คณะกรรมการชุดที่ว่าเนี่ยนะครับก็ระบบราชการนะผมก็ไม่สามารถจะตอบท่านได้ว่าตั้งแต่ปีสี่สี่ ธันวาสี่สี่มาตั้งกรรมการปีสี่ห้า สี่หก ไปถึงไหนผมถามข้อมูลเจ้าหน้าที่ก็ตอบไม่ได้ แต่ว่าเอาเป็นว่าได้ข้อมูลว่ากรรมการชุดนี้ มีการประชุมครั้งสุดท้ายมีการตั้งอนุตั้งคณะทำงานกันเนี่ยเมื่อปีสี่เก้า และหลังจากปีสี่เก้ามา เหตุการณ์ก็หายเงียบไป จนกระทั่งประมาณปีหกห้า ก็มีการร้องเรียนจากราษฎรกลุ่มนี้ ไปยังผู้ตรวจการแผ่นดิน นะครับกับอีกครั้งหนึ่งครั้งที่หก ถึงได้กลับ เรื่องนี้ได้กลับขึ้นมาใหม่ แล้วก็เลยมามีประเด็นเรื่องการขอเอกสารสิทธิ์ขึ้นมา ก็มีการประชุมหารืออะไรกันมาเป็นระยะจนกระทั่งถึงครั้งที่ท่านได้กล่าวเมื่อสักครู่ครับท่านประธานก็คือเรื่องเมื่อเดือนเมื่อปีสี่หกเร็วๆเนี่ย ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็มีการตั้งคณะ กรรมการขึ้นมาพิจารณาเรื่องของการที่จะให้เอกสารสิทธิ์กับราษฎรกลุ่มนี้ได้หรือไม่อย่างไร นะครับก็เป็นประเด็นอย่างที่ท่านกล่าวเมื่อสักครู่ว่ามติบอกเห็นชอบ แต่ก็ยังมีประเด็นว่าแล้วขั้นต่อไปจะต้องเหมือนครั้งที่หกไหมที่ต้องมีการคืนที่ดินหรือเปล่า อะไรทำนองนี้ก็ว่ากันไป แต่ที่แน่ๆอันนึงก็คือว่า ต้องเพิกถอนพื้นที่ป่า เพราะว่าพื้นที่ตรงบริเวณนี้เป็นพื้นที่ของป่าสงวน การจะออกพื้นที่ป่าสงวนให้เอกสารสิทธิ์นี้ไม่ได้ ก็จะต้องมีการ ผ่านไปทางกระทรวงทรัพย์ซึ่งกำกับดูแล บังคับบัญชากรมป่าไม้ นะครับเพื่อจะพิจารณาเงื่อนไขตรงนี้ต่อไป อันนี้ก็เป็นการประชุมนะครับเมื่อ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา แล้วก็เป็นอย่างที่ท่านกล่าวเมื่อสักครู่เหมือนกันว่าที่ประชุมก็มีมติให้พลังงานจังหวัด รายงานมาที่กระทรวงพลังงานก็คือมาที่ท่านปลัดกระทรวง แต่วันนี้รายงานก็ยังไม่มา ผมได้เคย ผมเข้าใจว่าอาจจะเป็นท่านหรือเปล่าที่เคยทำหนังสือมาถามด้วยนะ ผมก็แจ้งกำกับไปทางท่านปลัด ปรากฏว่า หลังจากที่คณะ กรรมการประชุมเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับแล้วก็มีมติบอกว่าให้ทางพนจจังหวัด รายงานเรื่องนี้มาที่ทาง ปลัดกระทรวงพลังงาน เพื่อดำเนินการต่อไปเนี่ย ทางพื้นที่ทางจังหวัด ก็มีการ ทำบันทึกรายงาน กลับไปที่ผู้ว่าราชการจังหวัดอันนี้ก็เป็นปัญหาเพราะว่า ระบบราชการมันย้อนกันไปย้อนกันมาอยู่อย่างเงี้ยท่านประธาน นะบอกว่าให้รายงานแต่พอเอาเข้าจริงก็รายงานตรงไม่ได้ต้องไปกลับไปผ่าน ทางท่านผู้ว่าอีก ก็ปรากฏว่ามีประเด็นเพิ่มเติมขึ้นมาอีก นอกจากเรื่องขอเอกสารสิทธิ์แล้วเนี่ย จะขอชดเชย ต้นไม้อะไรต่างๆที่อยู่ในที่เดิมด้วย นะครับขอเงินชดเชยอีก ก็ยังเป็นประเด็นว่าอ้าวก็ที่แปลงนั้นก็ยังไม่สรุปว่าจะยกมาให้ เหมือน ครั้งที่หนึ่งถึงครั้งที่สี่หรือครั้งที่หกไหม ที่ถ้ายังเป็นอยู่ ต้นไม้อะไรต่างๆที่อยู่ในที่ก็ยังเป็นของของราษฎร แล้วจะหลวงจะชดเชยให้ด้วยได้เปล่าเพราะว่าหลวงไม่ได้อะไรกลับมาอันนี้ก็ยังเป็นประเด็นคาราคาซังอยู่ทางจังหวัดก็เลยสั่งว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวต้องกลับมาประชุมเรื่องนี้เพิ่มอีก เพราะฉะนั้นไอ้ที่บอกว่าประชุมเสร็จเมื่อเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาก็เลยยังไม่จบ เพราะเดี๋ยวจะต้องมีการประชุมเรื่องเรื่องค่าชดเชยต้นไม้ให้รอบทั้งหมดและถึงจะเสนอมาที่ส่วนกลาง นะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ในปัจจุบันในกรณีที่ท่านถามในกรณีครั้งที่ห้าเนี่ยนะครับมันก็พัฒนามาอย่างนี้เพราะสถานการณ์ปัจจุบันก็คือว่าทางจังหวัดได้ประชุมจบไปเรื่องเอกสารสิทธิ์ เหลือแต่ขั้นตอนรายงานกลับมาที่ส่วนกลางก็เกิดปัญหาเรื่องเงินชดเชย ต้นไม้อะไรกันขึ้นมาอีกนะครับก็เลยจะต้องเรียกประชุมถ้าผมจำข้อมูลไม่ผิดก็ประมาณเดือนกุมภาเนี่ยครับจะมีการเรียกประชุม เพื่อพิจารณาเรื่องเงินชดเชยต้นไม้อีกเพราะฉะนั้น ในขั้นตอนที่ท่านถามในส่วนนี้เนี่ยก็คือเป็นอย่างที่ผมกราบเรียนเรื่องก็ยังไม่กลับมาส่วนกลางยังอยู่ในจังหวัด อยู่นะครับแล้วก็รอประชุมครั้งต่อไปเรื่องเงินชดเชยครับก็ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานในคำถามที่หนึ่งครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานครับเชิญคุณจันทานีเชื้อน้อยถามเป็นครั้งที่สองครับ
ครับขอบคุณครับเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีนะครับก็จากที่ท่านรัฐมนตรีชี้แจงนะก็เป็นข้อมูลที่ถูกต้องครับว่าพื้นที่เก่าเนี่ยฮะชาวบ้านยังไม่ได้มีการคืนพื้นที่ให้กับทางการไฟฟ้านะครับแต่จริงๆต้องยอมรับว่าก็คือชาวบ้านเนี่ยมีความเดือดร้อนจากการประกอบกิจการเหมืองจริงเพราะจากพื้นที่ไปถึงขอบเหมืองนะฮะไม่เกินสามกิโลเมตรและที่ท่านบอกว่าเจ้าของ ชาวบ้านยังเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เดิมนะก็เป็นจริงครับแต่ว่ามีการตัดสาธารณูปโภคครับไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือไฟเพราะฉะนั้นชาวบ้านก็ไม่ได้เข้าไปใช้พื้นที่เดิมหรือไปประกอบในสิ่งใดได้เพราะว่าผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นการว่าจะต้องคงสถานที่หรือรูปเดิมหรือของต้นไม้เดิมเพื่อที่ว่าจะได้ค่าชดเชยเพราะฉะนั้นก็เลยคือชาวบ้านจริงๆแล้วครับพร้อมที่จะคืนพื้นที่ เดิมนั้นให้กับทางรัฐแล้วก็เอาพื้นที่ใหม่ที่อยู่อาศัยปัจจุบันเพราะว่ามีทั้งวัดมีทั้งบ้านมีทั้งโรงเรียนนะฮะแต่ว่าเนื่องจากตามที่ท่านรัฐมนตรีพูดก็คือว่าการไฟฟ้าไม่ได้ใช้พื้นที่นั้นแต่มันเป็นพื้นที่ของชาวบ้านที่อยู่ใกล้ขอบเมืองและเขารู้สึกไม่สบายใจและรู้สึกว่ามีผลกระทบเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเป็นปัญหานี้มาครับแล้วก็อย่างที่ท่านว่าสมัยก่อนมันยังไม่มีกระทรวงพลังงานจนถึงปัจจุบันก็คือเป็นความจริงฮะแต่ว่าก็คือผมอ่าแล้วก็เรื่องก็หายไปสิบกว่าปียี่สิบปีแล้วเพิ่งกลับมาเพราะว่าผมก็เพิ่งมาติดตามเรื่องนี้ประมาณ สามสี่ ปีที่ผ่านมาด้วยความที่ชาวบ้านนะครับมองเห็นว่าท่านรัฐมนตรีนะครับเป็น เป็นคนที่เข้ามาแก้ปัญหาหลายๆอย่างในของพื้นที่ของอำเภอแม่เมาะเพราะฉะนั้นท่านรัฐมนตรีก็เลยเป็นความหวังนะครับที่จะมาเริ่มในการสะสางปัญหาใหม่ชาวบ้านพร้อมที่จะสละพื้นที่เดิมครับเพื่ออยู่พื้นที่ใหม่แล้วก็พื้นที่เดิมนะครับไม่สามารถเข้าไปทำอะไรได้แล้วครับท่านเพราะว่ามันเป็นพื้นที่รกร้างหรือว่าต้องคงสภาพเดิมการจะเข้าไปทำเกษตรหรือไปทำกิจการใดๆในพื้นที่อะครับก็ไม่สามารถทำได้เพราะว่ามันมันรกร้างแล้วก็ มีมีเหตุว่าอาจจะเป็นกลัวเรื่องด้านความปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากจะถามท่านครับว่า เมื่อเปรียบเทียบกับกรณีตัวอย่างที่มีคล้ายคลึงกันก็คือการอพยพครั้งที่หกเนี่ยก็คือ กรณีของบ้านใหม่ฉลองราชนะครับครม.มีมติครม.รองรับว่าให้ออกโฉนดเป็นไปได้ไหมครับท่านท่านรัฐมนตรีว่าเราจะเริ่มดำเนินการใหม่ เพราะว่าจริงๆแล้วก็คือในในระดับจังหวัดนะก็ดำเนินการไปพลางก่อนคล้ายๆกับของของครั้งที่เป็นบ้านใหม่ฉลองราชแล้วก็ ชาวบ้านมีความเดือดร้อนในประเด็นเดียวกันก็อยากให้ทางทางท่านรัฐมนตรีนะครับเป็นเป็นแกนนำนะครับหรือเป็น เป็นโต้โผนะครับให้ให้ดำเนินการนะครับเนื่องจากว่าคณะรัฐมนตรีในสมัยนั้นมีมติออกโฉนดให้ครั้งที่หกแต่ว่าครั้งที่ห้าเนี่ยก็คือยังยังไม่มีการดำเนินการแล้วก็ในส่วนของครั้งที่หกก็คือท่านท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติท่านก็รับไปดำเนินการก็คืออยากทราบว่ารัฐบาลจะมีแนวทางพิจารณาสั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรื่องข้างต้นได้อย่างไรนะครับเพราะว่าคณะกรรมการในจังหวัดหรือว่าผู้ตรวจการแผ่นดินหรือว่าคณะกรรมการที่ดินสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยครับก็มีความเห็นไปในแนวทางเดียวกันวันนี้สิ่งที่ผมตั้งกระทู้ถามผ่านท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีก็คือจะขอความอนุเคราะห์นะครับจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานท่านพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาคนะครับเป็นเจ้าภาพในการนำเรื่องนี้นะครับเข้ามาพิจารณาแล้วก็นำเข้าครม.เพื่อขอทบทวนมติอีกครั้งหนึ่งให้กับชาวบ้านบ้านเวียงหงล้านนานะครับให้มีเอกสารสิทธิ์เหมือนกับบ้านใหม่ฉลองราชเพื่อให้เกิดการทำงานในเชิงบูรณาการร่วมกันและสามารถออกเอกสารสิทธิ์เป็นที่ดินให้ให้ให้ชาวบ้านได้แล้วผมว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่ผมจะต้องตั้งกระทู้ผ่านกระทู้ถามผ่านท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีเพราะว่าการอพยพครั้งที่เจ็ดนะฮะก็ไม่ได้มีมติครม.รองรับซึ่งคราวนี้มันยังอยู่ในช่วงที่ว่าพื้นที่ของการไฟฟ้ายังเช่าอยู่กับป่าไม้แต่ว่าเดี๋ยวอีกประมาณสิบกว่าปีมันก็จะหมดสัญญามันก็จะเกิด เหตุการณ์คล้ายๆกันอย่างนี้แน่นอนเพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากให้ท่านรัฐมนตรีนะครับช่วยดำเนินการเป็นบรรทัดฐานเพื่อที่ว่า ในในอีกสิบกว่าปีนะฮะที่มันมันจะหมดสัญญาเช่าในครั้งที่เจ็ดเนี่ยมันก็จะเกิดเหตุทำนองเดียวกันถ้าสมมติว่าท่านท่านรัฐมนตรีสามารถสร้างบรรทัดฐานแล้วก็แก้ไขปัญหาให้แก่ทางแม่เมาะได้ก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเพราะว่ามันก็จะเป็นบรรทัดฐานในการดำเนินการครั้งต่อไปก็ในในส่วนประเด็นคำถามที่สองนะครับคือผมก็จะถามว่าผมจะขอในฐานะผู้แทนราษฎรจะขอความอนุเคราะห์ผ่านท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีเป็นเจ้าภาพในการดำเนินการในส่วนของบ้านใหม่บ้านเวียงหงล้านนาได้หรือไม่ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณคุณจันทนีครับเชิญท่านปรีว่าการกระทรวงพลังงานครับ
ครับเรียนท่านประธานที่เคารพครับท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ เอ่ออันดับแรกที่ท่านถามผม จะตอบกันเลยว่าไม่ต้องขอหรอกครับเพราะโดยตำแหน่งหน้าที่ผมเป็นเจ้าภาพอยู่แล้ว นะครับคือกระทรวงพลังงานวันนี้ที่ผมเรียนเนี่ยครับเป็นผู้กำกับดูแลกับกฟผ.เพราะฉะนั้นเมื่อเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับกฟผ.ก็ต้องมาที่ผม ในฐานะรัฐมนตรีพลังงานอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่ายังมาไม่ถึง ผมคิดว่าปัญหาต่างๆที่ท่านได้กล่าวไปเนี่ย เป็นเรื่องข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นว่าวันนี้ทางราษฎรเขายินดีที่จะมอบที่เดิมให้หลวง นะครับอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่า ผมขออนุญาตผ่านท่านประธานนะครับว่า อยากจะให้ทางพื้นที่โดยเฉพาะท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพื้นที่เนี่ยไปติดตามเรื่องนี้ที่จังหวัด ให้จังหวัดเนี่ยรีบสรุปเรื่อง มาที่ผมโดยเร็วนะครับ เมื่อเรื่องมาถึงผมจะรับผมรับปากเลยครับว่าผมจะทำงานให้เร็วที่สุดแต่ว่าผมอยากจะขออีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ประเด็นปัญหาสถานการณ์ปัจจุบันแบบที่ท่านได้กล่าวไปเมื่อสักครู่เนี่ยท่านทำเป็นหนังสือถึงผมเลยได้ไหมครับ ผมจะได้มีข้อมูลเป็นฐานไว้ด้วยว่านอกจากที่จังหวัดรายงานมาอาจจะตรงกันบ้างไม่ตรงกันบ้างแต่อย่างน้อยต้องให้เกียรติว่าท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยต้องเป็นผู้ที่ให้ข้อมูลที่ถูกต้อง ของราษฎร ผมก็จะได้เอาข้อมูลจากท่านมาประกอบกับความเห็นที่เขาจะเสนอขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็จะได้ถ้าหากจะต้องนำเข้าคณะรัฐมนตรีในประเด็นเรื่องอะไรจะได้มีความเห็นประกอบไปหลายๆด้านเพราะฉะนั้นในส่วนที่ท่านถามไม่ต้องห่วงครับผมเป็นเจ้าภาพอยู่แล้วเพียงแต่ว่า เรื่องมันยังมาไม่ถึงนะอย่างที่ผมเรียนท่านว่าตอนนี้มีประเด็นอะไรคาอยู่ในจังหวัดนะครับก็ขอความกรุณาท่านประธานผ่านไปว่าให้ไปเร่งรัดในจังหวัดให้จบส่งมาแล้วท่านก็เอาประเด็นที่คุยกันเมื่อสักครู่ที่ท่านพูดนะครับไปให้ทางจังหวัดด้วยแล้วทำถึงผมด้วยผมจะได้เก็บเป็นข้อมูลไว้ดำเนินการให้ท่านต่อไปครับแล้วก็ผมรับปากครับว่า ในวันที่เรื่องนี้มาถึงผมผมจะทำงานให้เร็วที่สุดครับ ขอบคุณครับท่านประธาน
ครับ <coughs> ขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณ ชนธานีเชื้อน้อยด้วยนะครับขอบคุณครับจบกระทู้ถามนะครับ
เอ่ออีกอีกสักนิดครับท่านประธาน
ครับเชิญครับเชิญครับ
ก็เรียนเรียนท่านประธานนะครับ ผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีนะครับ เราก็ทราบว่านะครับว่าไอ้ส่วนของอำเภอแม่เมาะเนี่ยในส่วนของการดำเนินการของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นการทำเหมือง หรือว่าประเด็นอื่นๆเนี่ยมีปัญหาอยู่เยอะมากมายครับ ซึ่งประเด็นปัญหาสำคัญช่วงนี้ทางท่านรัฐมนตรีก็เข้ามาแก้ไข ให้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 ชาวบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อยากให้การแก้ไขปัญหาเป็นไปอย่างเต็มที่นะครับ จนปัจจุบันเนี่ยฮะ เหตุการณ์เริ่มตั้งแต่เราใช้ถ่านหินจนปัจจุบันใกล้จะเลิกใช้ถ่านหินแล้วฮะหลายๆปัญหาก็ยังไม่ถูกแก้ไข เพราะฉะนั้นก็คือผมก็ขอให้ท่านรัฐมนตรีนะครับ ช่วยพิจารณาการแก้ไขปัญหาในส่วนของอำเภอแม่เมาะเป็นเป็นหลักอย่างเร่งด่วนนะครับผมแล้วก็ผมก็จะประสานงานผ่านทางทีมงานของท่าน แล้วก็ไปถึงท่านรัฐมนตรีครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับ
ครับขอบคุณ ท่านรัฐมนตรี และผู้ถามกระทู้ถามนี้นะครับ